ภาพนิ่งที่พี่ไปลองใช้งานมาครับโอ้โหแบบกล้องแบบสวยมากอะ่ะผมยังคุยกับพี่นิวเลยตอนที่เราไปถ่ายรูปกันมาบอกพี่นิวครับทำไมภาพมันเหมือนกับสมาร์ทโฟนอย่าง vivo oppo เลยวะคือมัน beauty มากนะครับไปลองใช้งานมานะครับไม่จะเป็น โฟร์ เค หรือว่า Full เอช ดี สามสิบ เฟรม Full เอช ดี หกสิบ เฟรม ทุกความละเอียดแอบใส่ ais มาให้หมดเลยนะครับในข้อดีคือ ais เวลาคุณเดินเฉยๆหรือว่าเดินช้าๆอะไรเงี้ยมันจะให้ความรู้สึกที่นิ่งเหมือนกับมี gimbal ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าใช้ Wi-Fi เนี่ยแบตเตอรี่จะลดไปแค่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ช่วงช่วงนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ ห้าจี เนี่ยหนึ่งชั่วโมงจะลดไปประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้แหละอึดกว่า เจ็ดหกห้า จี
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีทุกคนนะครับนี่ผมตั้มครับกลับมาเจออีกครั้งกับการแนะนำสมาร์ทโฟนจากทางฝั่งแบรนด์ OnePlus นะครับชื่อรุ่นว่า OnePlus Nord N10 ไฟว์ จี นะครับหรือว่า N10 ห้าจี ที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับเสียงลือเสียงเล่าอ้างในหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นเฮ้ยนี่คือสมาร์ทโฟน ห้าจี ที่ราคาต่ำหมื่นแล้วก็มี ซี พี ยู Snapdragon หกเก้าศูนย์ ตัวแรกที่วางขายในประเทศไทยด้วยนะครับทั้งเป็นแบรนด์ OnePlus ที่ขายราคาถูกที่สุดแล้วในบ้านเรานะครับตั้งแต่ OnePlus เปิดตัวมาเลยนะก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียอย่างที่บอกนะครับคือมันมีหลายๆมุมมองทั้งคนที่ยังไม่เคยใช้ OnePlus แล้วก็คนที่เป็น fanboy OnePlus อย่างผมอะไรเงี้ยก็จะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันว่าเป็นยังไงบ้างถามว่ามันใช้งานดีไหมมันใช้งานดีครับแต่ก็มีหลายๆจุดที่ผมไม่ได้ enjoy กับมันมากมายสักเท่าไหร่นักแล้วก็เรื่องของการรับสัญญาณ ห้าจี กับ Wi-Fi อันนี้โดยส่วนตัวแล้วผมชอบมากนะผมไม่คิดว่า rate ราคา หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยนะครับจะให้ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็ ห้าจี ที่ดีแบบนี้มาได้ไอ้นี่ประทับใจนี่ประทับใจนะครับไปลองใช้งานมาเนี่ยหลายๆที่เนี่ยเฮ้ยใช้ได้เลยนะครับแบตเตอรี่ก็อึดแล้วก็มี fast charge ด้วยเดี๋ยวนี้จะมาเล่าให้ฟังกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสเปคโดยคร่าวๆนะครับหน้าจอขนาด หกจุดสี่เก้า นิ้วนะครับความละเอียด Full เอช ดี Plus แล้วก็ refresh rate หน้าจอเนี่ยเป็นแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับแต่ยังเป็น panel แบบ ไอ พี เอส นะ ซี พี ยู ให้มาเป็น Snapdragon หกเก้าศูนย์ นะครับตัวแรกของประเทศไทยเลยที่ให้ตัวนี้มาแล้วก็วางขายเป็นทางการแล้วก็ แรมเนี่ยให้มา หก กิกครับ Storage ให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกแล้วก็สามารถใส่ได้สองซิมครับซิมหนึ่งเป็น ห้าจี ซิมหนึ่งเป็น สี่จี นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวแรกที่สามารถเพิ่ม Micro เอส ดี card ได้สามารถใส่ได้สูงสุดประมาณ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับแบตเตอรี่นะครับให้มา สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับ fast charge สามสิบ วัตต์นะครับซึ่ง fast charge ตัวนี้ของ OnePlus เนี่ยนะครับสามารถชาร์จจากศูนย์จนถึงหนึ่งร้อยให้เต็มได้เนี่ยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆซึ่งถือว่าเร็วมากนะเมื่อเทียบกับราคานี้พอร์ตการเชื่อมต่อ Type C ครับมีลำโพงคู่มาให้แล้วก็ยังมีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้นะครับซึ่งในเครือของ OnePlus เนี่ยแทบจะไม่มีแล้วนะครับที่เป็นแจ็ค สามจุดห้า มิลแต่ว่าตัวนี้ยังมีมาให้อยู่ก็ดีมากๆกล้องหน้า สิบหก ล้านนะครับกล้องหลังเนี่ยเป็นเลนส์หกสิบสี่ ล้าน หนึ่ง ตัวเลนส์ ultra wide หนึ่ง ตัวนะครับเลนส์ mono หนึ่ง ตัวแล้วก็ เลนส์ macro อีก หนึ่ง ตัวนะครับรวมแล้วมีเลนส์ทั้งหมด สี่ ตัวแล้วก็สแกนนิ้วอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้ OnePlus เนาะ Android เป็น Android สิบ นะครับในอนาคตน่าจะได้อัปเดตเป็น Android สิบเอ็ด แน่นอนเร็วๆนี้นะครับอ่ะหัวข้อแรกที่เราจะพูดคุยกันนะครับการเล่นโซเชียลมีเดียนะครับการถ่ายรูปนะครับการเล่นเกมแบตเตอรี่ fast charge การจับสัญญาณ จี พี เอส Wi-Fi ห้าจี เนาะเจออะไรมาบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ได้ฟังกันเริ่มจากโซเชียลมีเดียก่อนละกันนะครับตัวนี้มาพร้อมกับจอที่เป็น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ใช่ไหมครับดังนั้นความคาดหวังในการเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยจะสูงกว่าสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเท่าที่ไปลองใช้งานมาถามว่ามันดีไหมมันดีนะคือมันลื่นแต่ผมว่าความที่ผมเล่น OnePlus ตัวท็อปมาก่อนเนี่ยแล้ว OnePlus เป็นคนที่ไม่ขายมือถือราคาถูกเลยเนี่ยนะครับมันทำให้ประสบการณ์การใช้งานของคนที่เคยใช้ OnePlus ที่เป็น flagship มาก่อนเนี่ยเสพติด feeling การ touch แบบลื่นๆนะครับภาพเนียนตาจอเป็น AMOLED นะครับหรือเขาเรียกว่า Fluid AMOLED ของเขานั่นแหละพอมาจับมือถือที่มันราคาถูกแบบนี้ของ OnePlus เนี่ยเราปรับตัวไม่ได้นะครับรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งไม่ลื่นเหมือน OnePlus ที่เราเคยใช้เลยใช่ครับมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยครับถ้าจะซื้อไปเล่นโซเชียลมีเดียถ้าคุณไม่เคยใช้ OnePlus มาก่อนที่เป็นตัวท็อปท็อปราคา สองหมื่น เนี่ยไม่มีปัญหาแต่ผมมีปัญหาเพราะว่าผมเคยใช้ตัวที่มันแบบท็อปท็อปมาก่อนของ OnePlus นะครับแม้กระทั่ง OnePlus Nord เองเนี่ยนะครับ feeling การเล่นโซเชียลมีเดียดีกว่าตัวนี้เยอะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นซีรีส์หกไม่ใช่ซีรีส์เจ็ดเวลาคุณกดเข้าแอปอะครับมันจะต้องเดี๋ยวผมเคลียร์แอปให้ดูนะลองดูนะกดปุ๊บ มันจะต้องมีระยะเวลาในการเปิดขึ้นมาประมาณหนึ่งหรือว่าเวลากดปิดมันก็ต้องรอกดปิดนิดหนึ่งคือมันเป็น feeling แบบเสี้ยววินาทีอะถ้าคุณเป็น fanboy OnePlus นะครับ feeling เสี้ยววินาทีสำหรับผมก็หงุดหงิดแล้วนะครับนี่ผมเล่าแบบแมนๆเลยนะจุดนี้เป็นจุดที่ต้องพิจารณานะครับสำหรับสายเล่นโซเชียลมีเดียแล้วก็ใช้ OnePlus มาก่อนเออเป็นคนทั่วไปครับปล่อยผ่านได้เลยครับแรมที่ให้มาเยอะพอที่จะเล่นได้สบายๆแล้วก็ ซี พี ยู ที่ให้มาครับหกเก้าศูนย์นี่ผมลองเล่นเทียบกับ เจ็ดหกห้า จี หลายๆตัวนะครับตัวนี้แบตอึดกว่าในการเล่นโซเชียลมีเดียดังนั้นอยู่ที่ว่าคุณจะไปใช้งานแบบไหนถ้าอยากเล่นแบบฟินๆครับผมจะแนะนำให้คุณเพิ่มเงินไปเอา OnePlus Nord ดีกว่านะครับนี่คือ feeling ที่เจอมานะ ไอ จี Story ครับผมลองไปอัพมาแล้วนะครับแม่งโคตรชัดเลยครับคือชัดจนน่าตกใจอ่ะแล้วก็มันมีเอฟเฟกต์ปราบเซียนหลายๆอย่างที่ผมไปเล่นมาเนี่ยเฮ้ยตัวนี้รอดครับแต่ก็ไม่สามารถสู้กับ Samsung หรือว่า iPhone ในราคานี้ได้ลองดูตัวอย่าง ไอ จี Story ที่ขึ้นมาให้ครับ
สวัสดีนี่คือ ไอ จี Story ของสมาร์ทโฟนสักรุ่นหนึ่งที่คุณกำลังจะได้ดูนะครับ โอ้โห beauty แบบฟุ้งฟิ้งมาก <laughs> ไหวนะ ถ้าเกิดว่าเอฟเฟกต์อันนี้ไหวอย่างอื่นก็ไหวแหละครับ สบายๆ สวัสดีครับ นี่คือ ไอ จี Story แบบปราบเซียนครับ โอ้โห นี่มือถือเครื่องละหมื่นยังเอาไม่อยู่อ่ะ เอฟเฟกต์แม่งจะฟุ้งฟิ้งไปไหนวะเนี่ย ลองดูครับว่าได้หรือเปล่า วัน โอเค อันนี้อันสุดท้ายแล้วนะครับ ไอ จี Story แบบเขาเรียกว่า retro retro หน่อย แล้วก็คุมโทนนิดๆนะครับ เผื่อสาวๆบางคนอยากจะคุมโทนเนาะ ได้ไหม ได้แหละ เอ้ย อันนี้ ไอ จี Story อันนี้สวยครับ ชื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะลองดูว่าชอบไหมนะครับ feeling ของการพิมพ์นะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบอีกเหมือนกันผมเล่าไว้ตั้งแต่วันแรกที่ผม preview แกะกล่องเลยว่ามอเตอร์สั่นมันไม่ค่อยดีนะครับก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้งานแบบฟินๆปิดมอเตอร์สั่นมันซะนะครับแล้วคุณจะใช้งานแบบสบายใจได้เลยยาวๆนะครับนี่คือจุดหนึ่งที่ผมเจอมานะการเล่นมัลติมีเดียนะครับดูหนังฟังเพลงนะครับตัวนี้มีข้อดีตรงที่ว่าเขาให้ลำโพงคู่มาครับ rate ราคา หนึ่งหมื่น บาทน้อยมากที่จะให้ลำโพงคู่มาแล้วก็ดีด้วยแล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยคือเต็มที่กับการดูหนังฟังเพลงแน่นอนนะครับ OnePlus เนี่ยถ้าเป็น OnePlus Nord รุ่นพี่เองก็ยังไม่มีลำโพงคู่นะต้องไปเป็นแบบพวกราคา สองหมื่น ของ OnePlus นะครับคุณถึงจะได้ลำโพงคู่แต่ว่า OnePlus Nord N สิบ ตัวนี้คุณได้ลำโพงคู่มาเลยจากบ้านคือดีมากนะครับเอาไว้ดูหนังฟินกว่าตัวรุ่นพี่ของเขาเยอะนะครับ Netflix นะครับผมลองไปเปิดมาเป็น Security แบบ แอล สาม นะครับเข้าใจว่าเครื่องที่ผมได้มาเนี่ยเป็นเครื่องรีวิวนะเครื่องขายจริงเนี่ยอาจจะได้รับเป็น แอล วัน แล้วนะครับแต่ผมได้มาเป็น แอล สาม ก็ต้องบอกไว้ก่อนคือมันจะดูได้ไม่ค่อยเต็มความละเอียดสักเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูคือจริงๆแล้ว OnePlus กับ Netflix จริงๆเขารักกันนะโคกันบ่อยมากแต่ว่าเครื่องที่ผมได้มาเป็น แอล สาม ก็ต้องบอกไว้ว่ายังเป็น แอล สาม อยู่นะครับยังดูได้ไม่เต็มความละเอียดนะครับดูได้แค่ สี่ร้อยแปดสิบ พี เนาะแล้วก็ YouTube อันนี้ดูได้เต็มความละเอียดครับ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมไปเลยนะครับเสียงเนี่ยมันดีมากเดี๋ยวอยากจะลองเปิดให้ได้ดูกันอะเพลงเดิมอีกแล้วครับอ่ะลองดูครับ คือลำโพงออกซ้ายขวาเลยนะดูหนังฟังเพลงคือแบบฟินกว่ามากๆครับแล้วก็สามารถกางให้เต็มจอได้แบบนี้นะครับตรงนี้ไม่ใช่ติ่งหยดน้ำนะครับตรงนี้เป็นหลุมในจอนะซึ่งหลายๆแบรนด์เองก็เป็นหลุมในจอกันแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับก็จะได้มีพื้นที่ในการใช้งานมากขึ้นบางคนก็ชอบแบบติ่งบางคนก็ชอบแบบหลุมในจอก็ลองพิจารณาไว้แล้วกันตรงนี้นะแต่ว่าเล็กนิดเดียวครับไม่รบกวนสายตา
อยากจับมือเธอมาเคียงข้าง
เสียงแม่งแบบ โคตรดีอ่ะ
ทนไม่ไหวแล้วออกอาการแบบ
ดูดิอันนี้อยู่ที่ตูดอันนึงครับแล้วก็อยู่ที่หัวหนึ่งอัน
ทำให้ใจละลาย สวยถูกการจ้องมองน่ารักขนาดนี้อยากจะได้ครอบครอง ขอให้ผมได้ลองให้ได้จับจองที่ว่างหัวใจ ผมจะรับบทเป็นวายร้ายส่วนคุณเป็นตัวเอกที่เรียกว่าเลวยังไงแต่ตอนสุดท้ายก็แพ้ฤทธิ์เดช
อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้คือถ้าคุณจะซื้อไปดูหนังฟังเพลงนะครับและอยากได้ลำโพงคู่กับราคานี้นะครับน้อยมากนะครับก็หวดไปได้เลยแต่ว่าข้อเสียคือ Netflix ตอนนี้นะยังเป็น Security แอล สาม อยู่นะครับในเครื่องของผมนะแล้วก็จอมันเป็น ไอ พี เอส นะครับราคานี้คุณสามารถเลือกจอที่เป็น AMOLED ได้แต่ก็จะไม่ได้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์แบบนี้ก็ต้องเลือกเอาอีกทีหนึ่งเหมือนกันว่าชอบแบบไหนนะครับแต่สำหรับผมแล้วคะแนนในการเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยผมให้สักแปดเต็มสิบแล้วกันคือดีนะเลยราคานี้ไม่รู้จะติอะไรส่วนการเล่นมัลติมีเดียอย่างเช่นดูหนังฟังเพลงอันนี้ให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบเลยนะครับติแค่ Netflix ที่เป็น แอล สาม ซึ่งคิดว่าในอนาคตน่าจะได้อัปเดตเป็น แอล วัน นะครับแล้วก็ตัวจอเป็นแค่แบบ ไอ พี เอส แต่เข้าใจได้ว่า rate ราคานี้จะต้องเลือกว่าจะเอา เก้าสิบ เฮิร์ตซ์หรือจะเอา AMOLED นะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เจอมาเนาะถัดไปครับเรื่องของการถ่ายรูปนะครับการถ่ายรูปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าภาพนิ่งกับวิดีโอแล้วกันภาพนิ่งที่พี่ไปลองใช้งานมาครับโอ้โหแบบกล้องแบบสวยมากอ่ะผมยังคุยกับพี่นิวเลยตอนที่เราไปถ่ายรูปกันมาบอกพี่นิวครับทำไมภาพมันเหมือนกับสมาร์ทโฟน อย่าง vivo oppo เลยว่าคือมัน beauty มากนะครับ มันผิดแปลกจาก feeling ของ OnePlus ที่ปกติจะให้ผู้ชายใช้ก็จะไม่ได้มีโหมด beauty อะไรแบบเยอะแยะมากมาย อันเนี้ยโหมด beauty เนี่ยมีให้ปรับ สาม ระดับนะครับในการเซลฟี่นะ ภาพที่ออกมาก็สมใจครับ มีโหมด beauty ให้ปรับเป็น แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นี่เห็นไหม ซึ่ง OnePlus ไม่เคยมีอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ feeling การถ่ายก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ใน OnePlus รุ่นไหนๆเหมือนกัน คือ beauty กว่าเดิมเยอะนะครับ ภาพที่ออกมาหวานแหววครับ ตัดขอบได้ค่อนข้างดีเลยนะสำหรับ rate ราคานี้นะครับ ก็สำหรับ feeling ของการถ่ายภาพในกล้องหน้าทั้งกลางวันกลางคืน ผมคงไม่ติดอะไรนะครับ สิบ สิบ นะครับกับ rate ราคานี้นะ ส่วนกล้องหลังภาพนิ่งนะครับผมจะเล่าทีละเลนส์ละกันเนาะเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านนะครับโคตรดีครับสำหรับผมภาพนิ่งในกล้องหลังครับ สิบ สิบ ครับหวดไปได้เลยในเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านนะครับส่วนเลนส์อื่นๆ อย่างเช่นเลนส์ ultra wide นะครับก็เป็น ultra wide แบบปกติเมื่อเทียบกับ rate ราคานี้ไม่ได้ดีเวอร์วังมาก แล้วก็ไม่ได้แย่มากนะครับคะแนนเลนส์อื่นๆอย่างเช่นเลนส์ ultra wide อะไรเงี้ยก็อาจจะให้สัก เก้า เต็ม สิบ นะครับไม่ได้เหมือน สิบ เต็ม สิบ เหมือนกับกล้องหลังที่เป็นแบบ หกสิบสี่ ล้านนะครับแล้วก็มุมมองของเลนส์ ultra wide OnePlus ครับเหมือนเดิมเลยครับจุดพิจารณาของเขาคือมันจะแคบกว่าเลนส์ ultra wide ชาวบ้านเขาค่อนข้างเยอะสาเหตุหนึ่งเพราะว่าเขามีซอฟต์แวร์ช่วยในเรื่องของการทำให้ภาพมันเนี่ยไม่เกิดการ distortion ข้อดีคือภาพคุณจะไม่เบี้ยวจนเกินไป ข้อเสียคือมันจะไม่ได้กว้างมากกับคำว่าเลนส์ ultra wide แต่ก็กว้างพอที่จะใช้งานได้ในชีวิตประจำวันนะครับก็ลองดูตัวอย่างรูปภาพที่ขึ้นมาให้ละกันเนาะการถ่าย portrait กล้องหลังดีครับอยู่ในเกณฑ์ที่แบบใช้ได้เลยนะครับการเบลอหรือว่าการตัดขอบอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่หงุดหงิดเอางี้ดีกว่านะครับภาพที่ออกมา skin tone ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็กับอีกเลนส์หนึ่งที่มีมาให้ก็คือเลนส์ macro นะครับเลนส์ macro ตัวนี้ก็สามารถถ่ายวัตถุระยะใกล้ๆได้แต่ว่าความละเอียดแค่ สอง ล้านนะครับถ้าเอาไปถ่ายพระเครื่องเอาไปถ่ายเกสรอะไรเงี้ยได้สบายนะครับแต่แนะนำว่าให้ใช้เลนส์หกสิบสี่ ล้านหลัก แล้วก็ crop เอาจะดีกว่า <laughs> อันนี้เท่าที่ไปลองใช้งานมายกเว้นว่าคุณอยากจะจอมันใกล้ๆจริงเลยก็มีเลนส์ macro มาให้สำหรับผมแล้วครบทุกอย่างที่อยากได้ครับสำหรับเรื่องของเลนส์นะขาดอยู่อันนึงที่อยากจะได้จริงๆก็คือเลนส์ซูมคือผมไม่ได้ใช้เลนส์ซูมนะแต่เผื่อคุณอยากจะใช้ราคานี้เองก็มีหลายๆแบรนด์ที่ให้เลนส์ซูมมาแล้ว แต่ว่าตัวนี้ไม่มีเลนส์ซูมมาให้ โดยสรุปคะแนนภาพนิ่งกล้องหน้าเนี่ยผมให้ สิบ สิบ แล้วกันไม่รู้จะติอะไรราคานี้เอาจริง <laughs> ส่วนกล้องหลังเนี่ยผมให้สัก เก้าจุดห้า เต็ม สิบ แล้วกันนะครับหักในเรื่องของเลนส์ ultra wide นิดนึงนะครับแต่ว่าอย่างอื่นเมื่อเทียบกับราคานี้คือ perfect แล้วนะครับลองดูตัวอย่างที่ขึ้นมาให้เนาะส่วนงานวิดีโอครับกล้องหน้าสามารถจะถ่ายวิดีโอได้ที่ Full เอช ดี หกสิบ frame rate นะครับซึ่งดีกว่า OnePlus แปด ที รุ่นพี่เขาราคา สามหมื่น หรือว่าดีกว่า OnePlus แปด Pro ราคา สี่หมื่น อีก แต่ก็ยังสู้ Nord ไม่ได้ Nord ตัวรุ่นพี่เขาเนี่ยถ่ายได้ โฟร์ เค หกสิบ เลยนะ feeling ของวิดีโอที่ไปเจอมานะครับคือแม้กระทั่งว่าเป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรมก็จะมีการ crop เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ crop ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าข้อดีในการ crop ค่อนข้างเยอะของมันคือมันจะค่อนข้างนิ่งเวลาคุณถือดีๆนะแบบไม่ได้วิ่งนะครับมันจะนิ่งมากนะครับเหมือนกับว่าเราใช้กล้อง compact หรือว่ากล้องอย่างพวก Sony แซด วี วัน เนี่ยเดินถือถ่ายครับจะค่อนข้างนิ่งเลยครับแล้วก็ได้ frame rate ที่ดีด้วย Full เอช ดี หกสิบ เฟรมคือเอาไปใช้งานต่อในอนาคตหรือว่าทำคอนเทนต์ หกสิบ เฟรมได้แบบสบายๆไม่อึดอัดนะครับอันนี้เป็นข้อดีหนึ่งที่เจอมาแต่ว่าถ้าคุณสวิตช์กลับมาเป็น สามสิบ เฟรมเมื่อไหร่มันจะเกิดอาการภาพย้วยนะครับซอฟต์แวร์มันยังไม่ได้นิ่งมาก แล้วก็มันจะดูแล้วเวียนหัวหน่อยๆผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าอยากจะใช้งานวิดีโอกล้องหน้านะครับให้ใช้ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมแล้วกัน แม้กระทั่งว่า Full เอช ดี หกสิบ เฟรมเนี่ยเวลาเอาไปถ่ายกลางคืนมามันก็ยังมี ais อยู่นิดๆหน่อยๆนะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องพิจารณาเนาะแต่สำหรับผมแล้วราคานี้ได้แบบนี้มาเนี่ย perfect มากเก็บเสียงดีครับไม่ได้แบนมากแล้วก็ลำโพงที่ให้มาเป็นสตูดิโอดังนั้นเวลาเราฟังเสียงที่เรา record มาจะค่อนข้างฟินเป็นพิเศษ
สวัสดีครับ นี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของ OnePlus Nord N สิบ ห้า จี นะครับ สาเหตุที่ผมต้องเผยอคอเพราะว่า <laughs> เลนส์แม่งแคบมาก นี่ผมยืดสุดมือละ ได้แค่นี้จริงๆ แต่ว่าข้อดีคือ เอช ดี อาร์ มันดีมากครับ เห็นไหมผมถ่ายย้อนแสงนะครับ แต่ว่ามันยังเปิดเงาท้องฟ้าให้อยู่ สวัสดีครับ นี่คืองานวิดีโอกล้องหน้า Full เอช ดี หกสิบ เฟรมของ OnePlus Nord N สิบ ห้า จี ครับ รถจะชนตูดแม่งอยู่นะ <laughs> นิ่งไหมนิ่งนะ ถ้าเกิดเป็นกลางวันน่ะพอดูได้เลย ถ้าเกิดเป็นกลางคืนก็อาจจะมียึกยึกยือๆบ้างนิดหน่อย แต่แคบเหมือนเดิมครับ เพราะว่าขนาดเป็น Full เอช ดี หกสิบ เขาก็ยัง crop มาทำ ais ให้อยู่นิดหน่อย
ส่วนงานวิดีโอกล้องหลังนะครับทั้งเลนส์หลักเลนส์ ultra wide อะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานวิดีโอได้เหมือนกันนะครับเลนส์หลักเนี่ยสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม แล้วก็ Full เอช ดี สิบ เฟรมนะครับส่วนเลนส์ ultra wide ก็ถ่ายได้ที่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับเป็นปกติของเลนส์ราคานี้นะไปลองใช้งานมานะครับไม่จะเป็น โฟร์ เค หรือว่า Full เอช ดี สามสิบ เฟรม Full เอช ดี หกสิบ เฟรม ทุกความละเอียดแอบใส่ ais มาให้หมดเลยนะครับในข้อดีคือ ais เวลาคุณเดินเฉยๆหรือว่าเดินช้าๆอะไรเงี้ยมันจะให้ความรู้สึกที่นิ่งเหมือนกับมี gimbal แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปทำงานจริงจังไอตัว ais เนี่ยมันจะทำให้คุณเวียนหัวครับแล้วภาพที่ออกมามันจะซ้อนมันจะปิดไม่ได้ด้วยคือต้องไปใช้โปรแกรมแยกอะถึงจะได้คุณภาพที่ดีกว่านี้นะครับก็ถ้าที่ลองใช้งานมามันก็ดีแหละนะครับกับราคานี้มันก็ดีแหละแล้วก็ โฟร์ เค ก็โฟกัสเร็วครับไม่ได้ช้าเลยนะครับ Full เอช ดี สิบ เฟรมก็สามารถใช้งานได้ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมก็สามารถใช้งานได้ข้อเสียของงานวิดีโออย่างเดียวเลยที่ผมไปเจอมานะครับก็คือ ais ที่ให้มาเนี่ยมันยังไม่นิ่งนะครับอาจจะด้วยตัวที่เราได้มาเป็นเวอร์ชัน beta ก็ได้นะครับหรือเป็นตัวรีวิวนะก็เลยอาจจะยังไม่ได้นิ่งในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับแต่ผมก็อัพจนสุดแล้วเหมือนกันตรงขอบขอบภาพคุณลองสังเกตดูนะครับเวลาเอาไปถ่ายวิดีโอนะทุกความละเอียดเลยครับตรงขอบขอบภาพเวลาเราเดินเร็วๆเนี่ยนะครับมันจะมีอาการภาพย้วยๆบวมๆขอบๆเลยตรงกลางไม่บวมครับแปลกมากซอฟต์แวร์ของสมาร์ทโฟนโดยปกติเนี่ยจะบวมตรงกลางครับแล้วให้ขอบขอบนิ่งแต่ OnePlus กลับกันครับตรงกลางนิ่งขอบขอบบวมก็อาจจะแก้ได้โดยการ crop เข้ามาอีกนะครับแต่แต่ก็จะสูญเสียไปอีกเพราะมันค่อนข้าง crop ไปเยอะแล้วก็นี่คือจุดหนึ่งที่ไปเจอมาสำหรับงานวิดีโอนะครับถามว่าดีไหมดีพอจะใช้งานได้ในชีวิตประจำวันแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระดับโปรจริงๆอันนี้อาจจะต้องพิจารณานะครับโดยสรุปแล้วผมให้คะแนนสักแปดเต็มสิบแล้วกันจริงๆอาจจะให้เก้าด้วยซ้ำอ่ะถ้าซอฟต์แวร์กันสั่นนิ่งนะให้เก้าได้เลยนะครับลองดูตัวอย่างภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอที่เราขึ้นมาให้แล้วกันนะครับว่ามันถูกใจคุณหรือเปล่าเนาะเราทดสอบมาเจออะไรมาเราบอกหมดนะครับ detail เล็กๆน้อยๆถ้าเกิดเราเก็บได้เราก็เก็บมาให้นะครับนี่คือทั้งหมดของภาพเนาะถัดไปครับเป็นเรื่องของเกมละนะครับหลายๆคนที่จะซื้อ OnePlus Nord N สิบ ห้า จี ไปคงจะซื้อไปเพื่อจะเล่นเกมแน่นอนสาย OnePlus คือคนเล่นเกมนะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าได้ฟังกันแต่ละเกมเนาะว่าเป็นยังไงบ้างเราไปทดสอบมาเกือบเกือบสิบเกมครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง นะครับเริ่มจากเกมระดับคุ้นเคยก่อนละกันนะครับอย่างเช่น rov นะครับ rov ตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดกราฟิกสูงแล้วก็ frame rate สูงได้นะครับคือปรับได้เหมือนกันเลยกับ เจ็ดหกห้า จี นะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเล่นไปนะครับคือมันเล่นได้ลื่นอยู่แล้ว ซี พี ยู ระดับนี้นะครับมันเล่นได้ลื่นคุณสามารถเล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้แต่ว่าสิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่น rov ไปแล้วบันทึกหน้าจอไปเนี่ยนะครับในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าใช้ Wi-Fi เนี่ยแบตเตอรี่จะลดไปแค่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ช่วงช่วงนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ ห้าจี เนี่ยหนึ่งชั่วโมงจะลดไปประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้แหละอึดกว่า เจ็ดหกห้า จี นะครับสามารถที่จะเล่นไปแล้วก็บันทึกหน้าจอไปได้แบบสบายๆนะครับแรมที่ให้มาหกกิกเหลือกินเหลือใช้ครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากบันทึกไฟล์ที่คุณจะถ่ายออกไปข้างนอกเข้าจอหรือไปตัดต่อนะครับก็สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card เอาไว้เก็บ footage พวกนั้นไว้ได้อีกเหมือนกันแต่สีภาพหน้าจอเนี่ยมันจะมืดๆจืดๆไปหน่อยนะครับอาจจะต้องเปิดแสงสว่างหน้าจอที่ up ขึ้นมานิดนึงเวลาเล่นเกมแต่ว่ามันมีโหมด Fanatic อยู่ครับก็คือโหมดการเล่นเกมของเขาเนี่ยจะช่วยคงสภาพสีหน้าจอไว้ให้แล้วก็ปิดการแจ้งเตือนไว้ให้แล้วก็เร่ง frame rate เร่ง ซี พี ยู ให้ด้วย frame rate ตัวนี้เนี่ยขึ้นไปได้จนถึง หกสิบเอ็ด เลยนะในการเล่น rov นะครับก็นี่คือทั้งหมดถ้าจะซื้อไปเล่น rov หัวได้เลยครับถัดไปครับเกม pubg นะครับ pubg ตัวนี้เนี่ย frame rate ปรับได้สูงสุดนะครับก็คือ เอช ดี แล้วก็ frame rate สูงแต่ว่าแนะนำให้ปรับสมดุลแล้วก็เปิด frame rate แบบ Ultra คือเล่นให้ frame rate มันสูงนั่นเองนะครับ frame rate จะได้สูงสุดประมาณสัก สี่สิบห้า เฟรมช่วงช่วงนี้นะครับ OnePlus เนี่ยหลายๆคนคาดหวังว่าตัวนี้จะได้เปิด เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผมบอกเลยว่าทำไม่ได้คือยังเล่นได้แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์สูงสุดอยู่ก็ต้องบอกไว้นะ pubg เนี่ยนะครับโดยรวมเนี่ยลื่นกว่ารุ่นอื่นๆใน rate ราคานี้นะครับ feeling การ touch การหันซ้ายหันขวาเนี่ยมันจะลื่นกว่าสมาร์ทโฟนชาวบ้านชาวเมืองเขาใน rate ราคานี้ค่อนข้างเยอะนะครับที่ไปลองใช้งานมานะรวมถึงข้อดีของมันเลยคือมันสามารถที่จะเล่นโดยที่คุณไม่ต้องเสียบหูฟังได้เพราะว่าด้านในเนี่ยให้มาเป็นลำโพงคู่สามารถที่จะเล่นได้แบบฟังเสียงซ้ายขวาอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมก็เล่นนะครับฟังเสียงซ้ายขวาได้แบบสบายๆหาศัตรูได้ง่ายกว่าไม่ต้องคอยดู minimap สำหรับเกม pubg นะครับสามารถเล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้เปิด frame rate สูงไปได้นะครับแบบ ultra นะก็ฟินไม่มีปัญหา feeling การ touch ในการเล่นเกมก็ดีครับไม่มีอาการหน่วงกระตุกเลยนะครับอันนี้ชอบมากสำหรับเกม pubg แล้วก็ rov นะครับเกมถัดไปครับเกม Call of Duty นะครับเกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะรักกันกับ Snapdragon ค่อนข้างเยอะนะครับกราฟิกปรับได้สูงมาก frame rate ระดับสูงนะครับตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขารักกับ Snapdragon เนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้ได้แบบสบายๆไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะลดเยอะไปหน่อยนะครับในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเกม Call of Duty เนี่ยจะลดไปประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับแม้ว่าจะเล่นผ่าน Wi-Fi ก็ตามแต่นะครับหรือว่าเล่นผ่าน ห้าจี ก็ลดเท่าๆกันเลยประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะต้องระมัดระวังในการเล่นเกมนี้นิดนึงนะถ้าจะซื้อไปเล่น Call of Duty ครับเล่นได้เปิดสูงสุดได้เลยนะครับถัดไปครับ Identity V นะครับเกมนี้สามารถเล่นได้แบบสบายๆนะครับ setting ที่คุณจะปรับได้คือกราฟิกสูง frame rate สูงนะครับแบบเดียวกันเลยกับ Snapdragon เจ็ดหกห้า จี อีกเช่นเดียวกันนะครับเกมนี้เนี่ยอุณหภูมิตัวเครื่องจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับสูงขึ้นมาประมาณ สิบจุดเจ็ด องศา แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยจะลดเยอะกว่าเกมทั่วไปนะครับหนึ่งชั่วโมงจะลดไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเกมนี้คุณสามารถที่จะบันทึกหน้าจอไปได้เล่นไปได้เหมือนกันเลยนะครับคือเท่าที่ไปลองเล่นมาหลายๆเกมเนี่ยใกล้เคียงกับ เจ็ดหกห้า จี ก็ตอนนี้แหละคือตอนเล่นไปแล้วก็บันทึกหน้าจอไปแม้ว่าจะให้แรมมาแค่หกกิกครับเมื่อเทียบกับราคานี้แหละตัวอาจจะให้แรมแปดแรมอะไรมาเนี่ยแต่ว่าตัวนี้ ซี พี ยู แรงพอที่คุณจะสามารถเล่นไปแล้วก็บันทึกหน้าจอไปได้ถัดไปเป็นเกมแข่งรถละกันนะครับเกมแข่งรถที่ผมแนะนำมาในวันนี้ก็มีสองเกมครับ Asphalt เก้า กับ Real Racing สาม นะครับเกมเบาๆคุณตัดทิ้งได้เลยนะครับมาเล่นได้อยู่แล้วนะครับ Asphalt เก้า ครับกราฟิกแนะนำให้เป็นค่าเริ่มต้นละกันเกมนี้เนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้ Optimize กับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ Asphalt เก้า เนี่ยเป็นเกมที่จริงๆแล้วควรจะเล่นได้ลื่นด้วยซ้ำแต่ว่าตัวนี้เล่นไปเนี่ยอาจจะมีกระตุกบ้างตอนที่ชนแล้วก็กราฟิกเนี่ยยังปรับสูงไม่ได้อยู่นะครับเดี๋ยวรอให้เกมมัน setting ให้มันเรียบร้อยกับ ซี พี ยู นี้หน่อยนะเพราะว่า ซี พี ยู ยังค่อนข้างใหม่นะครับก็เล่นได้ครับสบายๆสามารถเล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้กระตุกอยู่ช่วงเดียวครับก็คือตอนที่ชนกันแค่นั้นเองอย่างอื่นลื่นๆสบายๆนะครับแล้วก็ gyroscope ที่ให้มาหรือว่าตัวเซ็นเซอร์ในการเอียงที่ให้มาเนี่ยครับค่อนข้างดีเลยนะครับดังนั้นเกมนี้เล่นได้สบายๆหายห่วงครับสุดท้าย Real Racing สาม ครับตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับก็คือสามารถเปิด frame rate ระดับสูงในเกมได้นะครับสามารถเล่นได้เนี่ยเต็มที่เลยแล้วก็เข้าโค้ง drift เดิฟนั่นนู่นนี่สบายนะครับสามารถเล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้เกมแข่งรถเนี่ยผมว่ามีแค่ Asphalt เกมเดียวนะที่ตอนนี้ยังไม่ได้ Optimize กับ ซี พี ยู นี้ถ้าเกิดว่า Optimize มาเสร็จผมว่าน่าจะปรับระดับที่สูงกว่านี้ได้สุดท้ายครับเกมอย่าง Genshin Impact นะครับกราฟิกที่แนะนำให้เปิดก็คือกราฟิกระดับต่ำแล้วก็ frame rate เป็น หกสิบ frame rate นะครับมีอาการกระตุกบ้างนะครับในการเล่นนะคือเกม Genshin Impact ค่อนข้างเป็นเกมปราบเซียนอะดังนั้นใครที่จะซื้อไปเล่นเกม Genshin Impact ในตอนนี้นะผมไม่รู้ว่าด้วย ซี พี ยู ไม่ไหวหรือว่าด้วยตัว ซี พี ยู กับเกมยังไม่ได้ Optimize ร่วมกันนะครับก็เลยจะทำให้หน่วงๆหน่อยแต่เท่าที่เจอมานะ rate ราคา หนึ่งหมื่น บาท ยากมากที่จะเล่น Genshin Impact ได้ลื่นแม้ว่าจะเป็น หกเก้าศูนย์ ที่แรงกว่า เจ็ดสองศูนย์ แรงพอๆกับ เจ็ดสามศูนย์ เนี่ยก็แบก Genshin ไม่ไหวนะครับถ้าเกิดว่าอยากเล่นให้มันฟินๆอะไรเงี้ยก็คือเดินในเมืองอ่ะเดินได้แหละแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปตี monster หรือว่าลงดันกับเพื่อนเยอะๆอะไรเงี้ยครับก็ไม่ไหวเช่นเดียวกันนะครับคือคือมันเล่นได้แต่มันไม่ฟินอ่ะเออลองดูตัวอย่างภาพที่ขึ้นมาให้แล้วกันครับว่าคุณรับได้กับ feeling ประมาณนี้หรือเปล่าผมเองก็บอกไม่ได้เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะเอ้ยแบบนี้ผมรับได้พี่แบบนี้ไม่ไหวพี่ผมจะหาตัวอื่นก็ก็ลองดูแล้วกันนะครับประมาณนี้สำหรับ feeling การเล่นเกมสุดท้ายนะครับเรื่องของแบตเตอรี่ความร้อนแล้วก็เซ็นเซอร์การจับสัญญาณ Wi-Fi ห้าจี นั่นนี่เนาะเดี๋ยวผมขอเล่าการจับสัญญาณ Wi-Fi ก่อนแล้วกันเพราะว่าตัวนี้จับสัญญาณ Wi-Fi ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับเท่าที่ไปลองใช้งานมาเนี่ยเป็นมือถือ rate ราคาประมาณ หนึ่งหมื่น บาทที่จับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีสุดแล้วผมเองยังตกใจแล้วว่าเฮ้ยทำไม Wi-Fi มึงจับดีจังเลยวะคือผมเองก็เลยเข้าไปหาข้อมูลในเน็ตอ่ะมันบอกว่ามันเป็นสองคูณสอง ไมโมนะครับคือเหมือนเสาสัญญาณมันจะเยอะกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาคือผมอยู่ชั้นสี่อ่ะผมยังจับสัญญาณ Wi-Fi ชั้นหนึ่งได้อ่ะแปลกมากนะครับ rate ราคา หนึ่งหมื่น บาทไม่เคยทำแบบนี้ได้เลยในปีนี้นะถ้าที่เล่นมาตัวนี้ทำได้ speed เน็ตที่ผมไปทดสอบมาเนี่ยเดี๋ยวผมให้คุณดู speed คือมันจะดีกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเยอะมากนี่มันเป็น Wi-Fi แบบ เอ ซี นะครับหรือว่า Wi-Fi ห้านะไม่ใช่ Wi-Fi หก คุณดู speed Wi-Fi ครับสามร้อยทับสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยห้าทับสามร้อยสี่สิบคือโอ้มันแบบเกือบจะห้าร้อยทับห้าร้อยแล้วครับและแม้ว่าผมจะใช้ Wi-Fi คลื่นที่เป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับไม่ใช่ห้า กิกะเฮิรตซ์ก็ยังวิ่งไปแบบโอ้ดูดิคือแบบวิ่งกันจนน่ากลัวครับตกใจมากครับ เนี่ยอัพโหลด หนึ่งร้อย อ่ะ นี่ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ping ก็น้อยด้วยเนี่ย คุณดูเนี่ย Wi-Fi GU ZAP สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ วิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง อ่ะ แล้วก็อัพโหลดดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ คือแบบ speed แบบนี้เนี่ยคุณจะไม่เจอเลยนะครับ ในสมาร์ทโฟนเลยราคา หนึ่งหมื่น บาท เต็มที่นะครับ สามร้อยทับสามร้อย ตัวนี้น่าจะให้มาเป็น ห้าร้อยทับห้าร้อย เสาเยอะกว่าชิปดีกว่านะครับ รับสัญญาณ Wi-Fi ได้ไกลกว่าแล้วก็ดีกว่าด้วยนะครับ นี่คือจุดหนึ่งที่เจอมาแล้วประทับใจนะ ส่วนความเร็วในการเล่นผ่าน ห้าจี นะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่า ห้าจี เนี่ยด้วยซอฟต์แวร์ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมันยังไม่รองรับทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับแต่ในกรุงเทพเนี่ยรองรับแล้ว speed สูงสุดที่ผมใช้งานได้ก็คือว่าดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย เมกนะครับแล้วก็อัพโหลดที่ประมาณ เจ็ดสิบ เมกนะครับซึ่งอันนี้อยู่ชานเมืองนะถ้าเกิดว่าอยู่ในตัวเมืองเนี่ยถึงพันแน่นอนนะครับก็ดีครับการรับสัญญาณ Wi-Fi กับ ห้าจี คุณปล่อยผ่านได้เลยครับเร็วไม่แพ้สมาร์ทโฟนราคาหลายหมื่นเลยส่วนแบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับถ้าที่ไปลองใช้งานมาเนาะถ้าเล่นโซเชียลมีเดียดูหนังฟังเพลง Facebook ไอ จี สลับไปสลับมานะครับหนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่จะลดไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับซึ่งถือว่าอึดมากนะถ้าที่ผมไปลองใช้งานมาหลายๆตัวตัวนี้ถือว่าอึดแบบน่าจะอึด top line ของ rate ราคา หนึ่งหมื่น บาทเลยในการเล่นผ่าน สี่จี แล้วก็ Wi-Fi นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิด ห้าจี เมื่อไหร่ครับแบตเตอรี่คูณสองไปเลยครับลดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งชั่วโมงในการเล่นโซเชียลมีเดียทั่วไปนะครับการเล่นเกมก็เหมือนกันครับถ้าคุณเล่นเกมผ่าน Wi-Fi หรือว่า สี่จี ครับหนึ่งชั่วโมงลดไปประมาณสัก ยี่สิบ กว่าๆเปอร์เซ็นต์ซึ่งเป็นปกติเลยของ rate ราคานี้แล้วก็เป็นปกติของสมาร์ทโฟนโดยทั่วไปแต่ถ้าเกิดคุณเปิดใช้งาน ห้าจี เมื่อไหร่ครับแบตเตอรี่หนึ่งชั่วโมงจาก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ จะขึ้นไปเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในทันทีโดยอัตโนมัติเผลอๆสามสิบ กว่าด้วยซ้ำในบางเกมนะครับก็ต้องเลือกเอาว่าจะใช้งาน ห้าจี ในการเล่นโซเชียลมีเดียดีไหมหรือจะปิดหรือจะเปิดหรือยังไงนะครับนี่ผมไปเจอมานะแล้วก็มันมีโหมด ห้าจี อัตโนมัติมาให้ซึ่งมันจะชอบสวิตช์กลับไป สี่จี มากนะครับอย่างเงี้ยตอนที่กำลังพูดอยู่เนี่ยเนี่ยขึ้นมาเป็น สี่จี ละสักพักเดี๋ยวก็จะกลับไปเป็น ห้าจี เห็นไหม ถ้าเกิดว่าเราใช้งานแบบ speed test นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยกลับมาเป็น ห้าจี แล้วคือ OnePlus จะมีโหมดโหมดหนึ่งครับเป็น ห้าจี อัจฉริยะเวลาเราใช้งานโดยทั่วไปครับเนี่ยเห็นไหมเวลาเราจะตะกี้เห็นป่ะตอนที่ผมเปิดขึ้นไปให้ดูตอนแรกเนี่ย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 เห็นไหมเนี่ยเป็น สี่จี คือใช้งานโดยปกติก็อยู่บน base สี่จี แต่เวลาเราอยากจะใช้แอปพลิเคชันอะไรที่มันต้องใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเช่นแอป Speed Test ที่ต้องการวัดอินเทอร์เน็ตเลยครับเดี๋ยวผมกดปุ๊บเดี๋ยวมันจะสวิตช์กลับไปเป็น ห้าจี ให้อะไรประมาณนี้ก็เป็นโหมดโหมดหนึ่งแล้วกันที่ OnePlus ทำมาเพื่อที่จะประหยัดแบตถ้าคุณจะทดสอบอินเทอร์เน็ตก็ขึ้น ห้าจี ให้หรือว่าคุณจะใช้งานในการโหลดเกมดาวน์โหลดไฟล์อัปโหลดคลิปวิดีโอลง YouTube อะไรเงี้ยโหมดมันเนี่ยจะเปิดไปเป็น ห้าจี ให้เองอัตโนมัติเลยครับเจ๋งมากอันนี้ผมชอบนะครับ fast charge นะครับสามสิบ วัตต์ที่ให้มาในกล่องกับแบตเตอรี่ สี่พันสามสิบ มิลลิแอมป์นะครับใช้เวลาในการชาร์จประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนิดๆถามว่าดีไหม fast charge ตัวนี้ดีครับใน rate ราคานี้ให้ fast charge สามสิบ วัตต์มานี่ถือว่าประเสริฐมากนะครับหลายๆแบรนด์ที่ผมแกะกล่องไปเนี่ยยังให้ fast charge ยี่สิบ วัตต์หรือว่า สิบแปด วัตต์มาอยู่เลย rate ราคานี้ ยี่สิบสอง วัตต์ยังมีเลย สามสิบ วัตต์นี่ถือว่าดีมากนะครับเซนเซอร์นะครับก็ดีครับการจับสัญญาณ Wi-Fi ดีการจับสัญญาณ จี พี เอส ดีพอที่จะนำทางเป็น Grab Bike หรือว่าเป็น Food Panda ได้เลยสบายๆนะครับอันนี้ก็ก็ต้องบอกไว้นะสำหรับคนที่ต้องการซื้อเอาไปใช้งานนำทางแล้วก็ต้องชอบแบรนด์ OnePlus ด้วยนะครับสรุปแล้วกัน OnePlus Nord N สิบ ห้าจี ดีไหมโดยส่วนตัวนะดีกับราคา เก้าพันเเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับคือใน rate ราคาไม่เกินหมื่นเนี่ยคุณได้สเปคแบบนี้นะครับได้การจับสัญญาณ Wi-Fi ดีๆแบบนี้ได้การใช้งาน ห้าจี ดีๆแบบนี้ได้ประกันจอแตกหนึ่งปีจาก OnePlus นะครับได้แบรนด์ OnePlus ด้วยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้เลวร้ายมากนักนะครับค่อนไปทางดีด้วยซ้ำในมุมมองคนทั่วไปแต่แฟนบอย OnePlus จริงๆหรือว่าแฟนบอยที่เหนียวแน่นจริงๆอ่ะอย่าซื้อ จริงๆไม่งั้นคุณจะรู้สึกเจ็บปวดมากจริงๆนะนี่ผมผมเล่าจาก inner ผมนะแต่ถ้าเกิดเป็น user ทั่วไปหวดได้เลยครับมันคุ้มมากกับราคานี้ที่คุณจะได้กลับไปทั้งการประหยัดพลังงานในการเล่นโซเชียลมีเดียลำโพงคู่แบตอึดมี fast charge มาให้ Wi-Fi ดีโคตรๆ ห้าจี โคตรๆนะครับลองดูว่าชอบจุดไหนก็จัดจุดนั้นได้เลยนะครับส่วนรีวิวเพิ่มเติมอย่างเช่น part ของกล้องเดี๋ยวขึ้นมาให้นะครับรีวิว part ของเกมเกม <laughs> เดี๋ยวขึ้นมาให้นะครับช่องพี่นิวเบิร์นแคมแล้วก็ช่องแบงค์เกมจ๋าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับเผื่อใครอยากจะซื้อแล้วก็อยากจะดูให้มันลึกจริงๆก็ไปดูได้ทั้งสองช่องนั้นเลยนะครับวันนี้ผมตั้มกับ OnePlus Nord N สิบ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอใหม่ในคลิปหน้าอยากให้พวกเราทำรีวิวอะไรเพิ่มเติมหรือว่า วี เอส ตัวนี้กับตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้นะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับจุ๊บๆ